และนี่คือความย้อนแย้งที่เจ็บปวดที่สุดของประวัติศาสตร์อวกาศครับ เรามีเทคโนโลยีที่พาเราไปสัมผัสความงามของจักรวาล แต่รากฐานของมันงอกเงยมาจากหลุมศพของผู้บริสุทธิ์ คำถามคือเราจะแยกผลงานออกจากตัวบุคคลได้ไหม เราจะชื่นชม Saturn V โดยที่ลืม วี ทู ได้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว ภายใต้เปลือกนอกสีขาวบริสุทธิ์ของจรวดลำนั้น มันถูกทารองพื้นไว้ด้วยเลือด และตั้งตระหง่านอยู่บนกองซากศพที่โลกใบนี้จงใจลืมกันแน่ เรื่องราวของ Wernher von Braun สอนให้เรารู้ว่าความก้าวหน้ามันไม่เคยได้มาฟรีๆ และบางครั้งฮีโร่ในหนังสือเรียน ก็อาจเป็นปีศาจในหน้าประวัติศาสตร์ของคนอื่น เหมือนกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ถูกยกย่องว่าเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ในมุมของชาวตะวันตก แต่เขาก็คือผู้รุกรานที่นำโรคร้าย และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาสู่ชนพื้นเมือง หรือแม้แต่อัลเฟรดโนเบลที่ก่อนจะมาเป็นชื่อรางวัลสันติภาพที่ทรงเกียรติที่สุด เขาคือพ่อค้าความตาย ผู้ร่ำรวยจากการคิดค้นระเบิดไดนาไมต์มาก่อน ประวัติศาสตร์มักเป็นแบบนี้เสมอครับ เหรียญมีสองด้าน แต่อย่างน้อยที่สุด การที่เรากล้าพูดถึงด้านมืดของฟอนบราวน์ในวันนี้ ก็เพื่อเตือนใจเราว่าในก้าวต่อไปที่เราจะใช้ไปดาวอังคาร หรือไกลกว่านั้น เราจะต้องไม่เดินซ้ำรอยเดิม เราต้องไปสู่อนาคตด้วยมนุษยธรรม ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในตอนนี้ คุณจะยอมจับมือกับปีศาจเพื่อชนะสงครามเย็นไหม ลองจินตนาการเล่นๆดูนะครับ ถ้าวันนั้นอเมริกาเลือกความถูกต้องและปฏิเสธเขาไป โลกวันนี้จะเป็นยังไง ธงบนดวงจันทร์อาจเป็นรูปค้อนเคียว สงครามเย็นอาจจะจบลงด้วยชัยชนะของโซเวียต และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกที่เราใช้ทุกวันนี้ อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ ระหว่างมือที่ขาวสะอาดแต่พ่ายแพ้ กับมือที่เปื้อนเลือดแต่ครองโลก คุณจะเลือกมือข้างไหน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Let Me Tell You และพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องราวอวกาศที่จะพาคุณเดินทางไปไกลกว่าดวงจันทร์ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ